หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตปิดลบ สามจุดสามแปด จุดพักตัวหวั่นเฟดชะลอลดดอกเบี้ยหลังเงินเฟ้อสูงกว่าคาด ลุ้นเจรจาการค้าสหรัฐไทยค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ แล้วก็แนวรับแนวต้านจะอยู่ตรงนี้ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสี่ห้า ถึง หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหกแปด ถึง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ค่ะ บทวิเคราะห์จาก InfoQuest ค่ะ โอเค ตัวที่หนึ่ง โมโน โมโน ราคา หนึ่งบาทแปดสิบสาม สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ ตรงนี้โมโนก็ sideway สะสมค่ะ แนวรับจะอยู่ตรงนี้ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ค่ะ ส่วนข้อมูลก็รอไปเบรกที่ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าต่อไปก็จะลุ้นขึ้น สอง บาทค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของโมโน ตรงนี้ก็โมโนมีแท่งซื้อเข้าตรงนี้ท้ายตลาดค่ะ ทำให้โมโนปิดกระโดดค่ะ โมโนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสิบหก ล้านบาทค่ะ โมโนเปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แล้วก็ขึ้นมาปิดกระโดดที่ หนึ่งบาทแปดสิบสาม สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็เบรกไปหมดทุก อี เอ็ม เอ แล้ว อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบเก้าจุดสามสาม วอลลุ่มซื้อเข้า ห้าสิบสี่ ล้าน ขายออก สี่สิบแปด ล้าน เอ ที ซี สิบเจ็ด ล้านค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป โอ เอส พี โอ เอส พี ราคา สิบหกบาทหกสิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ โอ เอส พี ลดลงมาต่ำสุดที่ สิบสามบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ไซด์เวย์สะสมขึ้นมา แนวรับจะอยู่ที่ตรงนี้ สิบหก บาทค่ะ ต้านก็รอไปเบรก สิบเจ็ด บาทค่ะ Time Frame สิบห้า นาที ตรงนี้ก็ sideway สะสมค่ะ โอ เอส พี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ โอ เอส พี โอ เอส พี เปิดที่ สิบหกบาทสามสิบสตางค์ค่ะ ขึ้นมาสูงสุดที่ สิบหกบาทเก้าสิบสตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบหกบาทหกสิบสตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ เบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้วที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ค่ะ แล้วก็มี อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ หกสิบสี่จุดหกสี่ วอลลุ่มซื้อเข้า แปดจุดหนึ่ง ล้าน ขายออก แปดจุดเก้า ล้าน เอ ที ซี สอง ล้านค่ะ แนวรับ สิบหกบาทยี่สิบสตางค์ แนวต้าน สิบเจ็ดบาท ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบเจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ตัวต่อไป บี ไอ แซด บิส บิส ราคา สามบาทสามสิบสองสตางค์ บวกสี่สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ บิส เป็นหุ้นไม่ซิ่งนะคะ แนวรับจะอยู่ตรงนี้ที่ สามบาท ยี่สิบสตางค์ค่ะ ส่วนข้างบนก็จะเป็น สามบาทสี่สิบสามค่ะ แล้วก็ตรงนี้ บิส มี ฟันโฟสีเขียวตรงนี้ขึ้น มีวอลลุ่มเข้าเก็บเป็นแท่งสีแดงตรงนี้ แล้วก็มีวอลลุ่มเก็บค่ะสองวันแล้ว Time Frame สิบห้า นาทีของ บิส ตรงนี้ก็ sideway สะสม แล้วก็ขึ้นมาปิดกระโดดค่ะ บิส เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายดีอยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ ตรงนี้ บิส เปิดที่ สามบาทยี่สิบหกสตางค์ แล้วก็ขึ้นมาปิดที่ สามบาทสามสิบสองสตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็เบรกไปหมดทุก เอ็ม อี เอ แล้ว อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ สามบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ค่ะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ สามบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ หกสิบห้าจุดเจ็ดหก วอลลุ่มซื้อเข้า หนึ่งหมื่นหกพัน ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพัน เอ ที ซี สี่หมื่น ค่ะ บิส เป็นหุ้น บิส แนวรับ สามบาทยี่สิบสี่สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่สิบสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็แต่ว่า บิส มีข่าวค่ะ มีข่าวว่า บิส เซ็นดีลใหญ่ แปดร้อย ล้าน ขยายเครื่องฉายรังสี ห้า โรงพยาบาล หนุนรายได้ปีนี้โต สอง หลักค่ะ อันนี้เดี๋ยวข่าวของ บิส หนูจะส่งลงในห้องกลุ่มไลน์ให้นะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนก็ที่เพิ่งเข้ามาดูก็ประสงค์อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ก็จะมี ไอ ดี ไลน์ตัวสีขาวๆวิ่งตรงนี้ก็ถ้าสนใจก็สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ตัวต่อไป ว่า ว่าราคา สามบาทสี่สิบ สตางค์บวก หก สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ sideway สะสมแล้วก็พยายามยืนระยะค่ะ แนวรับ จะอยู่ตรงนี้ที่ สามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ข้างบนก็รอเบรกที่ สามบาทห้าสิบสอง แล้วก็ต่อไปจะเป็น สามบาทแปดสิบ ค่ะ time frame สิบห้า นาที ตรงนี้ก็ปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็พยายาม sideway ยืนระยะค่ะ ว่าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ ว่าเปิดที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทห้าสิบสอง สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ สามบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ไปรอ อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ สี่ บาทค่ะ อาร์ เอส ไอ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดจุดสามแปด volume ซื้อเข้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ขายออก แปดสิบหก ล้าน เอ ที ซี สิบสอง ล้านค่ะ แนวรับ สามบาทสามสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สามบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ โอเค วันนี้ก็หมดหุ้นหมดข่าวแล้วนะคะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันพฤหัสค่ะ สวัสดีค่ะ